ค่ะขึ้นรถไฟเนาะทุกคน ที่เราอยู่ในมือนะทุกคน น้ำหวานของ แขวงธรรมศาสตร์ดั้งเดิมเลย นี่นะ เบิ่งดูสินะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยสาวตะโอ้ยคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้สาวน้อยก็ได้เดินทางมาที่แขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคน เพื่อว่าสิเดินทางไปที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ จุดหมายของสาวน้อยก็คือ หลวงพระบางเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ปี้จองปี้เนาะ จองปี้อยู่สองใบเนาะ มีมีอ่ามีบ่ตุกมากับกิ๊กเนาะทุกคน นี่จองปี้อยู่สองใบเนาะทุกคน ราคาแสนแสนเจ็ดสิบพันกีบเนาะทุกคนเนาะเงินลาวเนาะ นี่จองแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้สาวน้อยก็อยู่ที่รถเนาะทุกคน รถนี่จะเป็นรถเตียงนอนเนาะทุกคนเนาะ รถสองชั้น ถ้าว่าไผสิมาเนาะหรือว่าไป ไปเที่ยวเนาะ อ่า ไปเที่ยวต้องได้มาจองปี้ซื้อปี้ก่อนเนาะ อยู่ที่สะหวันนะเขตเพื่อว่าสิเดินทางไปฮอดเวียงจันทน์เนาะ แล้วเราจั่งได้ขี่รถไปต่อที่หลวงพระบางอีกเนาะทุกคน ถ้าว่าบ่จองแม่นย้านรถเต็มเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ารถช่วงโควิดนี่เขาเจ้าจะบ่ได้แล่นหลายคันเนาะ เขาเจ้าจะแล่นแต่คันเดียวเนาะทุกคนเนาะ เราต้องได้มาจองแต่แต่เช้าก็แฮ่งดีเนาะทุกคน เพื่อว่ารถ จะได้บ่เต็มเนาะทุกคนเนาะ ไปสิเป็นแนวใดอะไปติดตามรับชมกันเนาะทุกคนว่าสาวน้อยสิฮอดเวียงจักโมงเนาะทุกคน ตอนนี้สาวน้อยก็เดินทางมาฮอดเวียงจันทน์แล้วเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่สาวน้อยขี่รถขึ้นรถเนาะขึ้นรถอ่าอยู่อยู่สวรรค์แปดโมงแปดโมงแลงเนาะ
สะหวันนะเขต
มาฮอดอ่าเวียงจันทน์ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งทุกคนเจ็ดโมงเช้านี่นะพอดีมาฮอดแต่ว่าตอนนี้ยัง
แปดโมงแล้วแม่น
ยังท่าท่าอ้ายฮักมารับเนาะมื้ออื่นสิได้เดินทางต่อเนาะเดินทางไปหลวงพระบางเนาะ เป็นจั่งใดก็ตามรับชมว่าสาวน้อยไปกับไผเนาะทุกคนสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนสบายดีในยามเช้าๆเนาะทุกคนเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของมื้อวันที่ห้าเดือนแปดเนาะทุกคนสาวน้อยก็ได้เดินทางมาที่สถานีรถไฟเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าไผสิมาสถานีรถไฟเนาะถ้ามาแต่ต่างแขวงหรือหรือว่าต่างเมืองแม่นให้มามาก่อนมื้อหนึ่งเนาะเพื่อว่าจะมาพักมาพักอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะแล้วตื่นมื้ออื่นเช้ามาเราค่อยมาสถานีรถไฟเพื่อสิเดินทางไปที่หลวงพระบางเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสาวน้อยสิถ่ายรอบๆอ่าขอบเขต สถานีรถไฟให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะไป
ลงทางนี้บ่
ฮะ
บ่ลงทางนี้
ไปทางไหน
ย่างลง
ตอนนี้ ย่างค่ะ ย่างทางคันไดเลื่อนทุกคน แต่ว่าบ่ได้เลื่อนเนาะแต่ย่างเอา
อย่าจับแม มันบ่สะอาด
女士们、先生们，
แล้วก็จะเป็นทางยางย่างขึ้นนี่จะเป็นทางไปเข้าห้องน้ำเนาะทุกคนเนาะ
你们好！由万象开往磨丁方向的乘八二次列车现在开始检票，请买好乘八二次车票的旅客
ถ้าว่าไผสิมาเที่ยวก็มาได้เนาะห้องน้ำแม่นจะอยู่ชั้นสองเนาะทุกคนเผื่อว่าทุกคนไผสิมายังบ่รู้
到一检票口检票，一站台上车。 Ladies and gentlemen, attention, please. Train number C eight two
อันนี้แม่นจะเป็นบ่อนที่ว่าออกมาเนาะ
ทางหน้าสถานีรถไฟ
ด้านหน้าของสถานีเนาะทุกคน สะดวกสบายอยู่เนาะของอยู่ของกินก็มีขายเด้ออันนี้แม่นจะเป็นบ่อนที่ถ่ายรูปเนาะคือสิเห็นเนาะเขาเจ้าเอาลงเพจลงมา
ไปทางไหนพี่บ่ไปหาเครื่องเราบ่
อันนี้จะเป็นบ่อนที่ว่าด้านหน้าของอันสถานีรถไฟเนาะทุกคนทางเข้าเนาะอันนี้จะเป็นบ่อนถ่ายรูป
ปีที่อยู่ด้าน
ทางซื้อปี้แม่นย่างเข้าไปในพู้นเนาะทุกคน
เราสิไปถ่ายบ่อนซื้อปี้
โอเคทุกคนตอนนี้สาวน้อยก็ได้ปี้มาแล้วเนาะทุกคนเนาะกำลังนั่งท่าเนาะทุกคนตอนนี้นั่งท่าขึ้นรถไฟเนาะทุกคนอันนี้จะเป็นทางในของสถานีรถไฟเนาะทุกคนเนาะจะประมาณนี้อืมเพราะว่าเราจองปี้แล้วเราจะได้อ่ามาเข้ามาในนี้เนาะเอาเครื่องมากวดมาเช็กเบิ่งเนาะทุกคนแล้วก็มานั่งท่าเนาะนั่งท่าขึ้นรถไฟเนาะทุกคนปี้เราอยู่ในมือแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวไปติดตามรับชมตอนต่อไปว่าสิเป็นแนวใดเนาะเขาเจ้ากำลังเรียนคิวเนาะทุกคนเรียนคิวท่าขึ้นรถไฟ
เข้าเมือง
เขาเจ้ากำลังเรียนคิวนี่เนาะคนหลายหลาย
เที่ยวรถสี่เก้าสอง
แม่นสาวน้อยสิได้ขึ้นรถ
หลวงพระบางตอนเก้าโมงเช้า
เที่ยวสี่เก้าสองเนาะทุกคนรถออกเก้าโมงเช้า
มันเป็นบ่อนบ่อนกวดปี้บ่อนตรวจสอบปี้
อืม โดย
บ่อนป้ายเขียวๆ
เด้ จะมีป้ายเนาะนี่เนาะเขียนว่าบ่อนกวดปี้เนาะทุกคนปี้รถไฟแม่นเราจะไปกวดอยู่นั่นเนาะก่อนสิขึ้นรถไฟเนาะต้องได้กวดปี้ก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้สาวน้อยก็ได้ขึ้นมาฮอดรถไฟแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพื่อว่าสิเดินปะทางไปที่หลวงพระบางเนาะทุกคน แต่เวียงจันทน์ไปหาหลวงพระบางก็ประมาณอยู่สามชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้สาวน้อยขึ้นรถเที่ยวเก้าโมงเก้าโมงเช้าเนาะทุกคนฮอดหลวงพระบางประมาณสิบเอ็ดโมง ครึ่งเนาะ ทางเรื่องรถก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวสาวน้อยสิถ่ายรอบๆให้เบิ่ง นี่จะเป็นภายในรถไฟ อันนี้จะเป็นโต๊ะเด้อทุกคน เพื่อว่าทุกคนมาย้านบ่รู้ว่าแม่นหยัง อันนี้จะเป็นโต๊ะ นี่สามารถวางกระเป๋าหรือว่าวางอาหารน่ารักใส่นี้ได้เลยเนาะ สะดวกสบาย โอเคทุกคน ตอนนี้สาวฮอดสาวน้อยมาฮอดคิวรถแล้วเนาะ คิวคิวรถเมล์หลวงพระบางเนาะทุกคนเนาะสาวน้อยกำลังสิมุ่งหน้าไปที่ เมืองงอยเนาะทุกคนเนาะ เมืองงอยแขวงหลวงพระบางเนาะทุกคน เดี๋ยวไปติดตามเส้นทางการเดินทางพร้อมกับสาวน้อยเลยเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้สาวน้อยมาฮอดแขวงหลวงพระบางเลยเนาะ แวะกินข้าวเนาะทุกคน อาหารแขวงหลวงพระบาง ข้าวขาหมูเนาะ สั่งข้าวราดหน้าแต่เพิ่นว่าบ่มี มีแต่ข้าวขาหมูขาเป็ดเพิ่นว่าเนาะ ก็เลยจัดไปเลยเนาะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
อันนี้จะเป็นแจ่ว ตัวนี้จะเป็นน้ำซุปเนาะทุกคนเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ ตอนนี้แวะกินข้าวน้ำหวานเนาะทุกคนเนาะ น้ำหวานของ แขวงหลวงพระบางเนี่ย สีสัน ตาแซ่บแท้เลยทุกคน
ได้ยัง เอาครบบ่
เบิ่ง
โอ้เดี๋ยวเอา
อืม
อันนี้ก็ได้
ทางข้างก็จะเป็นร้านอาหารนะทุกคน อย่างถัดมาจะเป็นร้านน้ำหวานของหวานเนาะทุกคนเนาะ นี่ เลือกซื้อได้ตามสบายเลย ใกล้ๆอยู่ใจกลางตัวเมืองเลยเนาะทุกคนเนาะ ร้านอาหารนี่เนาะ สะดวกสบาย อย่างมานี่จะเป็นบ่อนขายน้ำหวาน โอ้ ถ้วยเขาเจ้าจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคน เนาะแม่ค้าขายน้ำหวานร้านเดียวกันบ่ โอ้ นี่ ทุกคนเขาเจ้าจะใส่เป็นกระโปรงมะพร้าวนี่เลยนี่อ้าวเก๋ไก๋เว้ยเขาเจ้าจะบ่ได้ใส่ถ้วยเนาะอยู่หลวงพระบางนี่ นี่ใส่น้ำหวานเนาะทุกคน นี่ สวยงาม แบบธรรมชาติดั้งเดิมเลย นี่นะ งามงามงาม สีสันหวานเป็นได้ประตูแซ่บบ่ แซ่บบ่น้ำหวานหลวงพระบาง แซ่บเนาะ ธรรมชาติ เบิ่งดูสีหน้าแซ่บจังเลย
พอกินพอกิน
ถ้วยถ้วยเท่าไรก็
ห้าพันกีบ
เจ็ดพันติ
เจ็ดบาท
เจ็ดพันเลือกได้หาหาอย่าง
เจ็ดพันเลือกได้ห้าอย่าง
แม่น
เจ็ดพันประมาณเก้าบาท
แซ่บตอนนี้สฮอตสน้อยฮอตน้องเขียวแล้วเนาะทุกคนเนาะ ที่พากันไปถ่ายรูปที่น้องเขียว เป็นไม้ทุกคน
ใกล้ใกล้ครับ
คนวิวงามงามงาม
ธรรมดา
วิววิว เอ้ยจุดชมวิวเรือแพน้องเขียวนะทุกคน จะประมาณนี้ อืม
ถ่ายก็ถ่ายแล้ว หาเหงือกไป นี่นะเอานี่ก่อนไหมเฮ้ย
ตอนนี้สนายก็มาฮอดจุดชมวิวนี้เนาะทุกคนผานาง งามงาม ทิวทัศน์ธรรมชาติ โอ้ผาสูงจัง โอ้ ใครอยากมาเที่ยวมาได้นะทุกคนบ่มองบ่ผิดหวังตอนนี้สาวน้อยกับทีมงานกำลังย่างเนาะ ย่างขึ้น ผาชมนางนะทุกคนเนาะ ไปลุ้นนำกันว่าสิงามชมสื่อบ่ โอ้โหเมื่อยเลยเดินทางมาฮอดครึ่งทางเนาะทุกคน ฮักอะไรครึ่งทางนี่นะ นี่ สิประมาณนี้ คิววิวทางเทิง ทุกคน ฮอดครึ่งทางแล้วเด้อสู้ๆเด้อเพิ่นว่าไปไปไปต่อบัดนี้ เดินทางไปต่อ โอ้วิวทุกคน
จังหน่อยถ่ายรูปร่วมเด้อ
จ้า
ร่วมค่ะร่วม มาคือก่อนจะมีสี่คน
สี่คน คน
คน
คนคน
มา
แม่เสื้อนั่ง
รอดบ่พูด
โอเคทุกคน ตอนนี้สาวน้อยก็ขึ้นมาฮอดจุดชมวิว เออ จุดชมวิวน้องเขียวเนาะ
ภูผานางน้องเขียว
ภูผานางน้องเขียวเนาะทุกคน วิวก็จะงาม คุ้มถ้าไผได้มาเนาะอย่าพลาด ขึ้นมาได้เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่
ถ้าไผเออถ้าไผ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อ่าถ้าถ้าไผมาอันหลวงพระบางบ่ได้มาน้องเขียวถือว่ามาบ่ฮอดเด้อทุกคน
ขามา
ต้องได้ขึ้นมานี่เนาะทุกคนเนาะ
เส้นทางร้อยห้าสิบปลายกิโลเมตร
ร้อยร้อยห้าสิบปลายบ่ย่างแต่ลุมขึ้นมานี่แม่นบ่
แม่นบ่สี่ร้อย สี่ร้อยเมตรยากขึ้น
สี่ร้อยเมตรบ่
มามามาถ่ายรูปไปค่อยนะ
แต่ลุมขึ้นมานี่หาได้
แม่น
แต่ลุมขึ้นมาเทิง
สี่ร้อยเมตร
คนงอคนงามทั้งหลายขอน้อมถวาย
นี่สี่ร้อยห้าสิบเมตรเนาะทุกคน วิวก็จะประมาณนี้เลยเนาะทุกคน
ห่วย
ถ่ายวิว
ชมมา
ทุ่งอะไรทุ่ง
ประมาณนี้เนาะทุกคนป้าทางนี่ที่น้องเคี้ยวว่าซ่าน
ถ่ายดีๆคนสุดท้ายแบบมีเลือด
นี่วิวก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน
เขาจะถ่ายผู้ผู้ชนะเลิศนี่นะเขาหอบปิ้งชนะเลิศ
นี่เนาะทุกคน
ให้คนตกรอบพระอิตาอ่อนๆ
จะประมาณนี้ อืมใครได้ขึ้นมาแล้วบ่ผิดหวังเนาะทุกคน วิวคุ้มเนาะ